ครับดูบรรยากาศนะฮะ สามปอก็มาให้อาหารลิง แต่ว่าช่วงเย็นแล้วนะครับลิงเนี่ยขึ้นบ้านแล้ว
Oh, come on.
แล้วไปตามพวกหน่อยสิไป เราเลยขึ้นไปตามพวก นะครับตอนนี้ส่งสัญญาณเรียกนะครับ หาเรียกมาแล้วเอาแล้ว เนี่ย ไอคนที่อยู่บนตู้เรียกพวกมาแล้วไป เนี่ยอยู่บนตู้ ไปเลยป้า ไปเรียกเพื่อนมากินกล้วยหน่อยป้า
เอาเอาเป็นข้าวโพดดีกว่าเนาะ
เอาข้าวโพดก็ได้อ่าไป
ข้าวโพดดีกว่า
ไปตามเพื่อนมากินข้าวโพดไป
จ้า จ้าร้อยหนึ่งลูก
ไป
อ้าว
ไปตามเพื่อนมา
เดี๋ยวให้แม่ถือ เดี๋ยวแม่
นะไปบอกเพื่อนมา ลงมากิน
เอาให้มาเลย
ข้าวโพด ไป ไปตามเพื่อนมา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 แล้ว
มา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 เดี๋ยวส่งเลยส่งกับพี่ให้ลูกไอ้หนูเดินไปส่งไปลูกเดินไปส่งเลยไม่ต้องกลัว
อืม อืม
ไม่ต้องกลัวไม่ไม่ทำร้ายหรอกอ่ะเดินไปส่งเดินไปส่งส่งเลยครับ
อ่า
งานเลยเอา
ไม่กัด
เอาส่งอีกส่งอีก ไม่ต้องกลัว
อืม มามามา
เอาหนูไปส่งเขามั่งโชว์โชว์
เออโชว์โชว์เอา
เอาเร็ว เอาเร็ว เร็วมาเอากับเด็กก่อน
เอาเด็กก่อน
เด็กไม่ถึงโอ้ยเออเด็กไม่ถึง
เยี่ยมขอบใจจ้า
เออไปเดี๋ยวยาย
อืมเอาไปตามเพื่อนมาเลย เพื่อนหนูอยู่ไหนอ่ะ มามามา
มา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  มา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 เร็ว
Come on.
อย่ามันอะไรกันกันนี่นะ โอ้โห
ไปไปเดินไปหน่อยไปลงไปน้องไปหน่อยไปมายายให้มา
ป่ะ
หน่อย เอากันหมดแล้ว
หืม
มีไม้เต็ม
วันนี้ก็เต็มลูก
ไปไปไหม
ยัง
เรียกมันดิลูก
มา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 
นี่เห็นไหมเต็มเลยนะไปเขี่ย
ขึ้นหรือว่า
ขึ้นไปดิเอาไปมา
นี่กันกำลังภาพมันเดินไปนี่เดิน
ปิดรถยังทองอยู่ในรถ
ไม่ได้ล็อกไปเอา
โอเค
ครับ
กองทัพหมาเจอกับกองทัพลิง
หมาตามนะฮะหมาไปตามลิงแล้ว นะ เล่นตัว อืม นะฮะ ถ้าทางจะฟาวไหมนี่เล่นตัวแล้วเนี่ยนะ นะฮะเรียกลิงนะแต่ลิงไม่ลงมานะฮะ คือที่ไม่ลงเพราะว่ามันเย็นเลยนะครับอากาศมันเย็นแล้วก็ ลิงก็เลยนะฮะ ครับดูบรรยากาศข้างบนนะฮะ สามปอก็มาให้อาหารลิง นะแต่ว่าช่วงเย็นแล้วนะครับลิงเนี่ยขึ้นบ้านแล้ว แล้วไปตามพวกหน่อยสิไป เราเลยขึ้นไปตามพวกหน่อยสิ บอกว่าเขาเอาข้าวโพดมาให้มา ไปตามพวกเลย เดินเลยไปไปตามพวกเลยนม ไปเลยไป อืม ลิงไม่ลงมานะฮะ มีตัวเดียว นะฮะ จะได้เรื่องไหมเนี่ย ลิงไม่ลงมาเลย นะ เออหวานนะ อืม
นี่ซื้อมาสักถุง
โอเคนะครับลงมาแค่สองตัวเองนะฮะ เอามาที่มันหวานนะมา มันคงบอกว่าเออเฮ้ยมีกูกินได้ดิบวันนี้กูกินได้สุกเอา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวคุณให้ตาลพามา
อ่าโอเคโอเค อ่ะ